กีฬาไทยสะเทือนเวทีโลกด่วนเทพบิวภูริพลบุญสอนลมกดชายทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์เซ็นสัญญามหาวิทยาลัยสหรัฐอเมริกา งานนี้ต่อยอดกันยาวๆเลยแหละครับดร.เอกวิทย์แสงผลนะฮะเผยข่าวดีล่าสุดสะเทือนวงการลมกรดทีมชาติไทย เทพบิวนะครับภูริพลบุญสอนเซ็นสัญญามหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเดินทางไปซ้อมหลังเสร็จสิ้นภารกิจกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรู โดยเทพบิวของเรานะครับภูริพลบุญสอนลมกดชายทีมชาติไทยเพื่อจะคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 รอบสุดท้าย ครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสจากนั้นจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกก่อนจะบินสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ถือเป็นการเซ็นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์ของกรีฑาไทย ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะครับเทพบิวสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกีฬาไทยสะเทือนเวทีโลกนะครับอายุยังน้อยด้วยนะครับเทพบิวของเรานะครับมีโอกาสเป็นนักกรีฑาระดับโลกได้เลยแหละครับตอนนี้นะฮะโอ้โหอายุเพียงแค่18 ปีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับการไปครั้งนี้นะฮะเป็นการเซ็นสัญญานะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะมีเพิ่มเติมออกมาทีหลังนะครับแต่ตอนนี้นะฮะโอ้โหอันดับโลกก็ขยับนะฮะแล้วก็ได้ไปโอลิมปิกเกมด้วยนะครับสุดๆจริงๆสำหรับวิ่ง100 เมตรชายของเรานะฮะสุดยอดกระหึ่มเลยทีเดียว เราไปชมคลิปเล็กๆน้อยๆกันหน่อยนะครับของเทพบิวภูริพลบุญสอนนะครับเทพบิวของเราไม่ธรรมดานะฮะ จารึกประวัติศาสตร์เซ็นสัญญามหาวิทยาลัยอยู่อเมริกานะครับท่านผู้ชม กีฬาไทยเนี่ยสะเทือนทั่วโลกนะครับอายุน้อยนะครับ ต่อยอดกันยาวๆนะฮะ ซึ่งก็ ลงแข่งกับ นักกีฬาของ อเมริกาด้วยนะฮะแข็งแกร่งจริงๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เห็นมวลกล้ามเยอะขึ้นนะฮะ ตอนนี้ยังเพียวๆอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีไหล่กล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นช่วยในการวิ่งเร็วขึ้นนะฮะสุดๆ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามนะครับก่อนลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติไทย เตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตารอบรองชนะเลิศการแข่งขัน ในศึกฟุตบอล AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2024 พบกับทีมชาติเวียดนามในวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทย 15.00 น.วันนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามก่อนลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ที่ 1 เวียดนามรอบชิงชนะเลิศกับอินโดเราจะชนะไทย คอมเมนต์ต่อไป ออสเตรเลียอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจะชนะไทย 3-1 คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามได้เปรียบไทยเพราะสามารถ พักได้เร็วกว่า 1 วัน คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามและออสเตรเลียจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมารอบชิงชนะเลิศเวียดนามพบกับออสเตรเลีย คอมเมนต์ต่อไปการแข่งขันชิงเหรียญทองแดงไทยจะพบกับอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปขอให้โชคดีเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเจอกันในรอบชิงนะ คอมเมนต์ต่อไป รอบชิงชนะเลิศในอุดมคติอินโดนีเซียพบเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปทำไมเราไม่ปล่อยให้ออสเตรเลียมี AFF Cup ด้วยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามรอที่จะเป็นราชาแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปเซอร์ไพรส์มากมี VAR ด้วย คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามจะชนะไทย 3-1 ออสเตรเลียจะเสมอกับอินโด 2-2 โดยออสเตรเลียจะชนะจุดโทษ 5-4 ฉะนั้น นัดชิงชนะเลิศเวียดนามจะพบกับออสเตรเลียในรอบชิงชนะเลิศ และคอมเมนต์สุดท้ายเวียดนามจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ ก็แน่นอนนะครับแฟนบอลเวียดนามมั่นใจเสียเหลือเกินนะฮะก็เรียกได้ว่าขี้โม้เหมือนเดิมนะฮะไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว ไทยก็หึ่มเวทีโลกพีโอโมคู่แบดมินตันไทยดวลสุดระทึกพลิกแซงคู่แข่งผงาดคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาไทยการแข่งขันแบดมินตันรายการ Yonex US Open 2024 รายการระดับ World Tour Super 300 โดยชิงเงินรางวัลรวม 210,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7,770,000 บาทเลยทีเดียว ที่เมืองฟลอสเวิร์กรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับประเภทชายคู่รอบชิงชนะเลิศระหว่างเจ้าพีพีรชัยสุขพันธ์กับเจ้าโอโมภัครพลเทระรัตน์สกุลชายคู่แบดมินตันไทยมืออันดับ 38 ของโลกพบกับลิวกวงเฮงและยางโปอันยอดคู่แบดมินตันจากไต้หวันนะฮะผลปรากฏว่าแมตช์นี้ทั้งคู่ดวลกันสุดระทึกต้องลุ้นกันถึง 3 เกมก่อนสุดท้ายจะเป็นคู่แบดมินตันไทยนะครับปาดหน้าแซงชนะ 2 เกมหลัง 2-1 เกมด้วยสกอร์ 13-21 21-16 และ 21-11 ส่งผลให้เจ้าพีพีรชัยและเจ้าโอโมภัครพลคู่แบดมินตันไทยจารึกประวัติศาสตร์ผงาดคว้าแชมป์บนเวทีโลกไปได้สำเร็จนะฮะ ด่วนทีมจากญี่ปุ่นเปิดตัวสารัชอยู่เย็นอย่างเป็นทางการห้องเครื่องทีมชาติไทย สโมสรเรโนฟายามากุชิทีมญี่ปุ่นแห่งศึกเจลีก2นะครับได้เปิดตัวสารัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วโดยเจ้าตังสารัชอยู่เย็นย้ายจากปีจิปทุม ย้ายไปร่วมทัพ เรโนฟายามากุชิด้วยสัญญายืมตัวเบื้องต้นเป็นระยะเวลา6เดือน หากทำผลงานได้ดีตามเป้านะครับจะถูกเซ็นสัญญาร่วมทัพทีมญี่ปุ่นด้วยสัญญาถาวรนะครับ ก็ดีใจกับสารัชอยู่เย็นด้วยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้สารัชอยู่เย็นจะอายุ32ปีเข้าสู่33ปีแต่ก็เป็นความฝันของเจ้าตัวตั้งแต่วัยหนุ่มนะครับว่าจะย้ายมาเล่นในลีกต่างประเทศทำสำเร็จแล้วนะครับสารัชอยู่เย็นตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าทีม เรโนฟายามากุชิ ในศึกเจลีก2นะฮะจะอยู่ในลีกเจลีก2แต่ก็มีโอกาสขึ้นชั้นเลื่อนชั้นสู่เจลีกวันได้นะครับก็ฤดูกาลหน้าก็ลุ้นไปตามๆกันว่าสารัชอยู่เย็น จะสามารถพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นได้หรือไม่แต่เราก็ต้องลุ้นไปเป็นทีละสเต็ปนะครับสเต็ปแรกก็คือการสอบฝีเท้าให้ผ่านก่อนก็คือการเซ็นสัญญานะครับหลังจากนั้นแล้วก็ลุ้นต่อสัญญาถาวรแล้วก็ ลุ้นต่อไปก็คือพาทีมเลื่อนชั้นนะครับ เราปิดท้ายกันที่ไทยพบเวียดนามวันนี้นะครับท่านผู้ชมห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเป็นศึกฟุตบอลU17 ปีนะฮะในศึก AFF ครับชิงแชมป์อาเซียนนะครับโดยจะลงเล่นตามเวลาประเทศไทยก็คือ 15.00 น.มีการถ่ายทอดสดนะครับนั่นก็คือเพจ Facebook นะครับของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ FA Thailand นะครับรับหน้าที่การถ่ายทอดสดนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเรามาเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU17 ปีไปด้วยกันนะครับถ้าชนะเนี่ยเข้าชิงชนะเลิศนะครับไปพบคู่ระหว่างออสเตรเลียที่พบกับอินโดนีเซียเจ้าภาพอีก1ทีมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่1 กรกฎาคม